สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้ทำคลิป หาพระเครื่องดีๆมาให้ ได้ดูกันนะครับ นี้เราได้ มาจาก พี่แหลมพุทธมณฑลสาย2นะครับ เขา ใจดีให้ ยืมมา อัดคลิป เพื่อแชร์ในโลก โซเชียล นะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น พระขุนแผน เคลือบ นะครับ มี เคลือบเหลือง มีอยู่10ตลับ นะครับ แล้วเคลือบที่เป็นสีเขียวก็จะมีอยู่3ตลับ นะครับ มา บางตลับนี่ยังไม่ หลุดนะ ดอกไม้ยังไม่หลุดเลย น่ารับมาจากงาน ทีนี้ เห็นข้อสีเขียวเนี่ย ตลับเคลือบเขียวเนี่ย นี่ตลับนะตัวองค์ พระเคลือบ เขียวนี่เขาว่ามีน้อยนะครับ แต่พี่เขาหยิบมาให้เต็มๆมาให้ เอามา แชร์กันในคลิป ส่วนตัวผมเองผมหาในคลิปก็ไม่ค่อยเจอนะฮะ เดี๋ยวเราลองออกมาดูเลยดีกว่า ไม่ค่อยอยากจะแกะแต่พี่เขาโอเคบอกว่าแกะเลยองค์นี้แกะบ่อย ก็เลยมีรอยเห็นไหมฮะ ข้างหลัง รุ่นสมบูรณ์ทรัพย์ แกะให้ดูได้องค์เดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยแค่เอามาวางโชว์ ให้ดู ส่วนเรื่องราคาหาเช่าเนี่ย ไม่รู้นะครับ เจ้าของเขาบอกเขาก็ไม่รู้ เขาก็ แค่ เก็บไว้อุ่นใจไว้บูชาที่บ้านไว้ ที่บ้านเขา วันดีคืนดี ญาติมิตรสหาย มาก็อาจจะ ให้เป็นของขวัญ เป็นรอยแล้วแกะบ่อยใช่ไหมพี่ ก็ใครมีประวัติมีข้อมูลก็ คอมเมนต์กันมานะครับ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ถือว่าช่วยๆกันนะครับ เราก็ช่วยเอา พระเครื่องดีๆมาให้ดูกัน เดี๋ยวก็จะไปตามหา พระอื่นๆอีกถ้าโชคดีก็จะได้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้า ญาติมิตรสหายผมเขาไม่ให้ก็อด เคลือบเขียว นะครับ นี่จับไปนี่ผงก็หลุดด้วยนะครับเนี่ยโอ้ เอา เก็บดีกว่าครับ ขอบคุณ พี่แหลมพุทธมณฑลนะครับผม เอาสีเหลืองดูบ้างเอาสีเหลืองเอาไหนดีเอา สีเขียวนี้ก่อนนะ มันสะท้อนนะพลาสติก แต่ก็แกะไม่ได้ครับ ก็คอยเก็บไว้อย่างนี้ พอแล้วครับคลิปสั้นๆ5นาทีกำลังดี ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้ามี มาอีกก็ จะพยายามไปหาของดีๆมาให้ ดูที่หาดูยากๆคนใน YouTube หาไม่เจอเจอน้อยจะพยายามไปหามาให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ